สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ The Boss นะครับวันนี้เพิ่งได้รับของมานะครับ เป็นโมเดลวันพีชครับดูกล่องโอ้ น่าจะโดนอะไรมากว่าจะได้ของมาผมสั่งมานานแล้วตัวเนี้ย ซื้อคัตเตอร์มาด้วย กันดั้มยังประกอบไม่เสร็จเลย โอ้ นี่ผมแค่มาแกะให้ดูเฉยๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวเต็มอีกทีนึง ทุกทีใช้เป็นไขควงนะครับ นี่ก็คัตเตอร์ ค่อยหน่อยครับเดี๋ยวโดนกล่องข้างใน ไอ้ตัวนี้ราคาอยู่ 4,000 มั้งตัวนี้ โอ้โหกล่องพังยับเลย เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับตัวนี้ โอ้กล่อง ข้างในพังมั้งเนี่ย ข้างหลัง ต้องไปคัดผมออกมาแป๊บนึง เบา โอเค นี่ครับ แต่กล่องโอ้โหยับหมดเลย ดูข้างในครับ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย นี่ครับนี่ตัวนี้ เกียร์4ครับ คิงคองมาเดี๋ยวผมจะมารีวิว แกะอีกทีเดี๋ยววันนี้ผม ไม่ว่างเลย แต่นี่แค่มาเปิด เฉยๆนะครับตอนนี้ โอเคครับงานดีอยู่นะเดี๋ยวผมจะมา รีวิวแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับงานดีอยู่นะตอนนี้ แต่ดูเหม็น ดูที่หมวกดีครับอาจจะมีตำหนินิดนึงนั่นแหละ ใช่ไหม ตอนนี้มันลดราคาอยู่ครับตัวเนี้ย เหลือประมาณ800นี่มั้งราคา 4,000 นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีครับ รีวิว ชัดๆอีกทีนึง โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบกันเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ